เมื่อกี้ไปเดินตลาดมานะ
ราคาดีราคาประหยัดก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสามโลกเจ้าเก่ามาแล้วครับ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น สนใจติดต่อออกงานหรือออกร้านโทรหาน้องแคท ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสามโลกเจ้าเก่า อร่อยที่สุดในสามโลก ไม่อร่อยแดกฟรี แดกฟรี แดกฟรี การันตีโดยคุณตั้ม
รู้สึกว่าวันนี้จะมี มีวงดนตรีนะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเป็น วงดนตรีคอมโบอ่ะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สดให้เราๆเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอาวันนี้เชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยครับ
เชิญชวน
วันวันนี้ยังไงมั่งเห็นมีเวที
หลังจากเปิด หลังจากเปิดไอ้ปกติแล้วอะ ก็จะเล่นกันเล่นเล่นเป็นลำวง
กี่ทุ่มครับเลิกเลิกเปิดปกติแล้วกี่ทุ่มแล้วตรงนี้จะเริ่ม
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งถึง
เป็นเป็นอะไรครับเป็นคอมโบ วงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะมีแดนเซอร์ไหม
มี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 เดนเดนแดนเซอร์เราเล่นด้วยกัน
เป็น เป็นแดนเซอร์แบบไหนเป็นโคโยตี้อะไรอย่างงี้เหรอหรือว่ายังไง
เป็นนางรำปกติครับแต่งตัวแบบ
อ๋อเหมือนเหมือนเวทีคอมโบอะไรอย่างเงี้ยใครอยากเต้นก็เต้นว่างั้น
สวยๆงามอ่าเวเวที อ่าใครอยากเต้นก็เต้น
อ๋อเชิญชวนวันนี้หน่อยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากมาชม
หน้ามิก
คืนสุดท้ายแล้ว
ลองมาดูครับลองมาดูว่า ดนตรี ในในในรูปแบบตู้ลำโพงนั่งอะไรเงี้ยลองมาฟังดูครับ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะสะใจดี
เราจะมีอะไรพิเศษไหมวันนี้
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีอยากให้มาฟังเฉยๆครับครับ
<laughs> ไม่มี ครับผม ขอบคุณนะครับ นะครับก็ได้ร่วมพูดคุยกับ ผู้ใหญ่เปียนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงครับ
ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับก็ได้ร่วมพูดคุยกับผู้ใหญ่เปียนะครับนิดๆหน่อยๆ ท่านผู้ชมก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้ว น่าจะเป็นไฮไลท์นะครับ น่าจะเป็นไฮไลท์สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ดูหนังดูเครื่องเสียงต้องมาดูเครื่องปั่นไฟด้วย อันนี้ก็จะเป็นของ พี เอส Power นะครับ เดี๋ยวเราไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรพิเศษไหม
ต้องรอดูต้องรอดูบอกไม่ได้ ต้องรอดู
เอฟ ซี อ่ะเขาถามมาเยอะ
ครับ
ชั่วโมงนึงมันใช้กี่ลิตร
ถ้าโหลดประมาณพันแอมป์เนี่ยสองร้อยลิตรหมดแน่
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันมันพีคขึ้นลงขึ้นลงอะไรก็อยู่ประมาณร้อยกว่าลิตร
แล้ว วันหนึ่งตกกี่ลิตร
จอวัชรินทร์วอเทคอะประมาณสามร้อยครับจอนี้ก็ประมาณสองร้อยลิตร ครับ
สองเครื่องอยู่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง สองร้อยกับสามร้อยแน่นอนตอนนี้เริ่มจะบรรเลงหรือยังครับ
เนี่ยสตาร์ทแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงได้ฟังแน่
สตาร์ทละ ต้องอุ่นเครื่องประมาณกี่นาที
ตั้งไว้สามนาทีครับ
อันนี้ก็เป็นพระเอกของงานนะครับท่านผู้ชม เอาเรื่อง บรรเลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังนิดนึง จอนี้นะครับยิ่งกว่าจอหนังอีก พี่สวัสดี <laughs> ข้างบนนู่นนะครับเอาแล้วข้างบนนู่นเอาแล้ว วันนี้ก็น่าจะสนุกหน่อยนะครับ ดูคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายนะครับน่าจะมัน เมื่อวาน พักผ่อน <laughs> อันนี้เสียงข้างบนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ กำลังทดสอบฮอน นะฮะ